สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะครับ นี่อยู่กับน้องแพรวา บัวตองคำหมื่นนะครับ วันนี้พี่ใหญ่แล้วก็น้องเล็กนะครับ น้องเล็กก็คือน้องแพรวานะครับ เล่นน้ำนะครับ ผมเล่นน้ำกะละมังกับพี่สาวแสนสวยนะครับ ทั้งสองเชือกนะครับ คำหมื่นก็อายุ 40 ปีนะครับ ส่วนน้องบัวตอง 13 ปีนะครับ ส่วนมากแพรวานะครับ จะคุ้นเคยกับเจ๊คำหมื่นมากกว่านะครับ น้องเกิดมาเจอคำหมื่นเลยนะครับ คำหมื่นเป็นช้างเชือกแรกของครอบครัวเรานะครับ บัวตองเป็นช้างเชือกที่สองนะครับ วันนี้ก็ได้มาแต่งลายสวยๆนะครับ แต่งลายสวยๆเสร็จแล้วอากาศร้อนก็เลย น้องแพรวาบอกว่าอยากอาบน้ำกับช้างนะครับ อยากอาบน้ำอยากเล่นน้ำก็เลยให้มาเล่นน้ำกับช้างนะครับ ทั้งฉีดให้ช้างทั้งอาบตัวเองด้วยนะครับ เป็นภาพที่น่ารักนะครับ ช้างกับคน คือช้างเชือกนี้นะครับ เราไว้ใจเลยนะครับ คือเขารู้จักแพรวาอย่างดี แล้วก็เราก็มั่นใจนะครับว่าเขารักน้องแพรวานะครับ ไม่ใช่ว่าเราประมาทนะครับ ช้างเชือกนี้ผมสามารถปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังได้เลยนะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังกับน้องแพรวาได้เลยนะครับ เพราะเป็นช้างที่นิสัยดีมากๆเลยนะครับ ผมใจดีที่สุดเลยนะครับ บัวตองนี่ไม่ชอบน้ำนะครับ บัวตองชอบโคลนนะครับ บัวตองชอบเล่นโคลนนะครับ น้องจะทำแบบนี้ทุกวันนะครับ น้องจะเล่นแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าวันๆจะไม่ไปไหนเลยนะครับ วันๆจะไม่ไปไหนเลย จะอยู่แต่กับช้างนะครับ จะอยู่แต่กับช้าง ถ้าวันไหนคำหมื่นไปออกงานเชือกเดียวนะครับ น้องจะมานอนเฝ้าบัวตอง เพราะว่าบัวตองอยู่เชือกเดียวไม่ได้นะครับ บัวตองเป็นช้างที่อยู่เชือกเดียวแล้วไม่นิ่งนะครับ อยู่เชือกเดียวแล้วไม่นิ่งจะร้องแล้วก็จะโยกนะครับ ก็เลยต้องให้มีคนมาเฝ้าแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับผม ชีวิตสาวน้อยกับพี่ช้างตัวใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถอยู่ด้วยกันเล่นน้ำด้วยกันได้นะครับ คำหมื่นรักน้องมากๆเลยนะครับ จะมีช้างสักกี่เชือกนะครับ ตัวใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ที่สามารถให้เด็กอยู่ใกล้ได้นะครับ ช้างเชือกนี้นะครับ ผมรับประกันความใจดี รับประกันความนิ่งนะครับ ดูสายตาเขานะครับ นะครับ เขาจะหลับแล้วนะครับ สายตาเวลาโดนน้ำเย็นๆ อาบน้ำเย็นๆนะครับ ก็จะหลับแล้วนะครับ ยังไงบัวตอง ร้อนไหมลูก ร้อนไหม เล่นแต่โคลน ร้อนไหมลูก เอ้า หลุดแล้ว สายยางหลุด สายยางหลุด สายยางพับลูก สายยางพับอ่ะ นะครับ ช้างทุกเชือกอยู่ที่นี่นะครับ สองเชือกนี้จะรักน้องแพรวามากเลยนะครับ เพราะเขาเป็นคนป้อนน้ำป้อนอาหารทุกวันนะครับ เป็นคนให้น้ำให้อาหารทุกวันนะครับ ช้างเชือกนี้ก็นิสัยดีนะครับผม ไม่ทำร้ายคน แต่เขาเป็นช้างที่ไม่นิ่งนะครับ เป็นช้างที่ไม่นิ่ง เป็นช้างที่คล่องแคล่วว่องไวนะครับผม อยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆไม่เป็นนะครับ นะครับ นอนแช่น้ำในกะละมังเลยครับผม อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ อยู่กับพี่ช้างใจดีนะครับ พี่ช้างก็เล่นดินเล่นโคลน น้องก็เล่นน้ำนะครับ นอนแช่น้ำนะครับ เป็นไงแพรวาเย็นไหมครับ
เย็นค่ะ
เย็นสบายนะครับ นี่แหละครับผม เป็นเขาเรียกว่า กิจวัตรประจำวันของคนเลี้ยงช้างนะครับ ก็อยู่กันแบบนี้นะครับผม อยู่กันแบบนี้อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง ความรักความผูกพันนะครับ ทำให้เกิด มิตรภาพนะครับผม ความรักความผูกพันทำให้เกิดมิตรภาพ ความรักความผูกพันเกิดขึ้นได้นะครับ ความรักต่างสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้าง หรือว่ามนุษย์นะครับ ก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ รักกันได้นะครับ ความรักเกิดขึ้นได้ทุกสายพันธุ์ทุกเผ่าพันธุ์นะครับ ความรักเกิดขึ้นได้ ช้างกับคนนี่ก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ น้องส่วนมากจะเล่นกับช้างนะครับผม ไม่ไปไหนเลยนะครับ วนๆเวียนๆอยู่กับช้างครับป้อนหญ้าป้อนอาหารช้างให้ตลอดนะครับ เอาน้ำให้ช้างดื่ม เอาหญ้าให้ช้างกินนะครับ ก็ทำแบบนี้ทุกวันนะครับผม ไม่ค่อยไปไหนครับ ชีวิตผูกพันกับช้างนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยผูกพันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าช้างไม่มีบ้านนะครับ ช้างส่วนมากจะอยู่ที่ป่านะครับ พอ เรามีโรงช้างมีบ้านนะครับ น้องก็ได้อยู่ได้ดูแลทุกวันนะครับ ตื่นเช้ามาก็เจอ นะครับ ตื่นเช้ามาก็เจอช้าง ได้เอาหญ้าได้เอาอะไรได้ดูแลแทนพ่อนะครับ พ่อไปไหนก็ ถ้าพ่อไปไหนไม่อยู่บ้านน้องก็จะดูแลแทนพ่อนะครับ ก็เลย คุ้นเคยกันนะครับ ทั้งช้าง ทั้งคนนะครับ ผมเป็นภาพที่ ประทับใจนะครับ เป็นภาพที่ประทับใจ น้องก็น่ารัก น้องช้างก็น่ารักนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามา กด Subscribe กดติดตามให้นะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำหมื่นนะครับ ผม เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ